ก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับรายการสาระดาบพิฆาตอสูรครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าดาบพิฆาตอสูรเนี่ยจบไปสักพักแล้วแต่พี่ยังไม่จบอีกเหรอจริงๆเนี่ยก็อยากจะจบให้แล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังคงมีข้อสังเกตอะไรหลายๆอย่างที่เหล่าแฟนคลับเนี่ยเพิ่งไปขุดเจอหรือทาง Official อาจจะหลุดมาบ้างหรือบางครั้งก็อาจจะเป็นเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นประเด็นใหญ่ที่ค่อนข้างพูดคุยกันถกเถียงเป็นวงกว้างด้วยครับโดยในคลิปนี้เนี่ยผมจะรวบรวมรายละเอียดเหล่านั้นแล้วมาพูดคุยเจาะลึกไปพร้อมกันกับทุกคนครับไม่ว่าเป็นเรื่องหลักฐานข้อมูลที่ไปที่มาหรือบทสรุปของเรื่องราวเหล่านั้นจบลงแบบไหนนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปกันในคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าอาจจะมีการสปอยเนื้อหาในอนาคตนะถ้าเกิดทุกคนยังไม่อยากถูกสปอยเนี่ยผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าอัปเดตดาบพิฆาตอสูรในรอบนี้เนี่ยจะมีตัวไหนที่ดูน่าสนใจกันบ้างสำหรับช่วงแรกของตัวคลิปนี้ผมขอพูดคุยไปเรื่องจุดสังเกตที่มีเพิ่มเติมเข้ามาก่อนก็แล้วกันนะครับจริงๆอ่ะผมก็สังเกตมานานละแต่ไม่คิดว่าเอ้ยมันจะมีหลายๆคนที่คิดเหมือนกันกับเราครับนั่นคือทุกคนรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วทางสตูดิโอ UFO ผู้ที่ทำดาบพิฆาตอสูรเวอร์ชันอนิเมะให้โด่งดังในภาคการสั่งสอนเสาหลักจริงๆนะทางสตูดิโอได้เหมือนแอบสปอยไว้คร่าวๆแล้วครับว่าจะมีตัวละครตัวไหนที่ต้องไปตายในภาคปราสาทไร้ขอบเขตที่จะถูกจัดทำเป็นอนิเมะ The Movie ไตรภาคหรือคือ3ภาคจบนะครับโดยตัวละครเหล่านั้นเนี่ยเราสามารถสังเกตได้จากพื้นหลังของสีโคมไฟครับเดี๋ยวผมเนี่ยลองขึ้นภาพสีโคมไฟให้กับทุกคนได้ดูกันแล้วกันนะครับภาพนี้คือการรวมเหล่าตัวละครที่มีโคมไฟพื้นหลังเป็นสีแดงนะครับกับอีกส่วนหนึ่งครับเป็นตัวละครที่มีโคมไฟพื้นหลังเป็นสีเหลืองซึ่งถ้าใครได้อ่านตัวมังงะมาแล้วจริงๆก็น่าจะเกินครึ่งแล้วนะครับเพราะว่าตัวมังงะเนี่ยจบมาหลายปีแล้วคนที่อ่านมาก็จะรู้นะครับว่าอย่างชิโนบุเสาหลักแมลงเกียวเมเสาหลักหินผาโอบาไนเสาหลักอสรพิษมุอิจิโร่เสาหลักหมอกแล้วก็มิซึริเสาหลักแห่งความรักเสาหลักทั้ง5คนนี้จะเป็นตัวละครที่ต้องสูญเสียชีวิตไปในภาคปราสาทไร้ขอบเขตครับแต่ว่าการตายของแต่ละคนเนี่ยก็บอกได้เลยว่าสร้าง Impact ให้กับตัวเนื้อเรื่องแน่ๆเพราะงั้นไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าตัวละครที่พวกคุณรักจะตายไปแบบเปล่าประโยชน์หรือเปล่าแต่ทีงั้นถ้าเราลองสังเกตภาพขวาล่างกันดูดีก็จะมีอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ติดภาพโคมไฟสีแดงมาด้วยนั่นคือเกนยะน้องชายของซานิมิเสาหลักวายุนั่นเองครับซึ่งเกนยะเองก็จะตายไปในภาคนี้เช่นเดียวกันครับทีนี้เรามาดูทางฝั่งภาพโคมไฟสีเหลืองกันบ้างดีกว่าครับอย่างเสาหลักเนี่ยก็จะมีตัวกียูที่เป็นเสาหลักวาลีนะครับแล้วก็ซานิมิที่เป็นเสาหลักวายุส่วนเหล่าตัวละครที่มีความสามารถแบบตัว top สามารถต่อสู้กับพวกข้างขึ้นได้หมายถึงเป็นหน่วย support แบบไม่ใช่คนเดียวจัดการแบบ1ต่อ1นะครับอย่างคานาโอะทันจิโร่อิโนสุเกะหรือเซนอิสึเองก็ยังมีภาพโคมไฟเป็นสีเหลืองเลยนะหรือแม้กระทั่งคุณมุราตะตัวประกอบวงเล็บหลักเนี่ยก็ยังมีโคมไฟสีเหลืองซึ่งคุณมุราตะเนี่ยเราสามารถมั่นใจได้ 100% ว่ายังไงพี่แกเนี่ยก็รอดแน่ๆนะครับโดยจุดเริ่มต้นของทฤษฎีนี้นะเท่าที่ผมสืบมานะครับรู้สึกว่ามันจะต้องเป็นคนที่ใช้แบบหน้าจอดีมากๆเลยอะคือผมมาได้ลองเปรียบเทียบนะผมใช้คอม2จอใช่ปะจะเป็นแบบจอเก่าๆจอนึงแล้วก็แบบจอใหม่ๆจอดีเลยอีกจอนึงอะคือถ้าเราดูดาบพิฆาตอสูรในฉากเนี่ยครับไอฉากที่คนถูกตกลงไป ในปราสาทไร้ขอบเขตอะถ้ามันเป็นจอที่ดีมากๆคือมันจะแยกตัวระดับสีออกอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าใครเป็นโคมไฟสีแดงใครเป็นโคมไฟสีเหลืองนะครับและนี่ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นครับที่พวกเขาเหล่านี้เนี่ยเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วมาพูดคุยกันใน community แล้วก็แยกมาเป็นแต่ละสัดส่วนครับแล้วพอมันเอาข้อมูลมาเปรียบเทียบกับตัวเนื้อหามังงะจริงๆเนี่ยก็ปรากฏว่าเฮ้ยมันดันตรงครับตรงนี้พวกเขาก็เลยบอกกันว่าจริงๆทางสตูดิโอ UFO เนี่ยอาจจะแอบสปอยเราอยู่ก็ได้ครับฉากต่อมาที่อยากจะพูดถึงนะครับนั่นคือฉากที่ตัวมุซันเดินไปหาท่านเจ้าบ้านทุกคนยังจำได้ใช่ปะที่ใช้เวลาเดินกว่าประมาณ 3-4 นาทีอะนานชิปเลยในช่วงที่ตัวมุซันเดินไปไมเคิลแจ็คสันอ้าวเราก็จะเห็นกันใช่ไหมครับว่ามันจะเหมือนมีม่านหมอกหรือควันอะไรสักอย่างหนึ่งลอยพวยพุ่งออกมาจากตัวของมุซันซึ่งบางคนก็บอกว่ามันอาจจะเป็นแค่แรงลมที่ตัวมุซันต้านก็ได้แต่ผมชอบทฤษฎีหนึ่งครับโดยทฤษฎีนั้นเนี่ยเขาได้บอกว่าจริงๆไอ้ลมหรือม่านควันอะไรที่พวกเราเห็นที่มันระเหยออกจากตัวของมุซันเนี่ยมันอาจจะเป็นร่างกายของตัวมุซันที่กำลังถูกแผดเผาจากดอกฟูจิก็ได้ครับคนที่ติดตามดาบพิฆาตอสูรมาคงรู้กันอยู่แล้วว่าอสูรภายในเรื่องเนี่ยทุกตัวนะครับล้วนแพ้ดอกฟูจิแต่จะแพ้มากแพ้น้อยหรือมีผลกับพวกมันมากน้อยขนาดไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่ความเข้มข้นเลือดของมุซันที่พวกมันมีและไอ้เจ้านี่เนี่ยเป็น last boss เลยครับเพราะงั้นดอกฟูจิเนี่ยอาจจะทำได้เพียงแค่แผดเผาผิวข้างนอกจริงๆจะเรียกว่าแผดเผาไม่ได้ไหมน่าจะได้แค่แบบเส้นไรขนซะมากกว่านะครับเพราะงั้นตอนที่ได้เห็นทฤษฎีนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันเป็นอีกทฤษฎีหนึ่งที่ดูน่าสนใจนะครับเรื่องต่อมาครับอันนี้อาจจะเป็นเรื่องขำขันซะมากกว่าที่แฟนคลับชาวต่างชาติเข้ามาล้อกันนะครับทุกคนยังจำฉากที่เหล่านักล่าอสูรถูกนาคิเมะดูดเข้าไปในปราสาทไร้ขอบเขตได้ไหมครับในตอนนั้นเนี่ยมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่แฟนคลับกิยูเองเนี่ยก็น่าจะตกใจเหมือนกันนั่นคือในช่วงที่กิยูตะโกนเรียกทันจิโร่ซึ่งมันไม่ใช่นิสัยของกิยูเลยถูกไหมครับเพราะงั้นไอ้ฉากนี้เองเนี่ยเหล่าแฟนคลับก็เลยมาล้อเว้ยว่าถ้าเสาหลักคนอื่นๆอยู่ตรงนั้นเนี่ยน่าจะตกใจกับการกระทำนี้ของกิยูมากคือไอ้คนที่มันอยู่นิ่งๆเงียบๆมาตลอดแล้วมาตะโกนบอกทันจิโร่ มันไม่ใช่นิสัยกิยูไงนึกออกปะแล้วก่อนที่เราจะไปเนื้อหาจริงจังกันต่อนะครับเดี๋ยวผมขอเอาเรื่องขำๆมาคุยกับทุกคนก่อนก็แล้วกันคือผมไปเจอมาคอมเมนต์หนึ่งเว้ยแบบเป็นของชาวต่างชาตินะเขาบอกว่าถ้าเรนโงคุยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเขาจะสามารถดูดไฟที่ไหม้อยู่ตรงปราสาทท่านเจ้าบ้านได้หรือของคุณคายะนะครับตอนที่ผมอ่านผมแบบฮะอะไรนะคือเขาอาจจะคิดว่าเรนโงคุเนี่ยมันเป็นเสาหลักเพลิงเลยจะสามารถควบคุมเพลิงได้อะไรประมาณนั้นแต่เขาอาจจะไม่รู้ความเป็นจริงก็ได้นะครับว่าไอ้พวกปลาอะไรต่างๆที่ทำการใช้กันภายในเรื่องที่แบบโอ้เป็นผีเสื้อบินออกมาเป็นสายน้ำเนี่ยภาพมโนทั้งนั้นนะครับเพราะด้วยความเป็นจริงมันก็คือฟันดาบกันแก๊งแก๊งแก๊งอะไรแบบเนี้ยตอนอ่านก็รู้สึกว่าแบบฮะเดี๋ยวก่อนนะลูกพี่เคียวจูโร่กูดูดไฟได้สรุปลูกพี่กูเป็นตัวอะไรเนี่ยอันต่อมานะครับอันนี้ก็เห็นมีหลายๆคนสงสัยเหมือนกันนั่นคือทำไมยูชิโร่ถึงไม่ห้ามคุณทามโยะในตอนที่เอาตัวเข้าแลกไปต่อสู้กับมุซันนะครับที่จะให้มุซันกลืนกินยาที่เปลี่ยนจากอสูรเนี่ยกลับคืนร่างเป็นมนุษย์คำตอบก็คือจริงๆอ่ะยูชิโร่ห้ามแล้วนะครับแต่ว่าทางคุณทามโยะก็บอกว่ายังไงเนี่ยตัวเองก็อยากจะรับหน้าที่นี้และสุดท้ายแล้วด้วยที่ว่าตัวยูชิโร่รักคุณทามโยะมากก็เลยไม่อยากขัดคุณทามโยะครับก็เลยจำใจจะต้องยอมให้ไปนะคือจริงๆยูชิโร่พยายามห้ามแล้วนะเว้ยเพราะผมเห็นบางคนบอกว่าแบบยูชิโร่ไม่ห้ามทามโยะเลยเหรอทำไมปล่อยให้ทามโยะไปตายแบบนั้นคือการที่ไปประชันหน้าแบบนั้นอะยังไงอัตราการตายมันก็แทบ 100% อยู่แล้วนะครับแต่คือยูชิโร่มันห้ามแล้วแต่แค่มันห้ามไม่ได้เท่านั้นเองครับ เรื่องต่อมาครับอันนี้น่าจะเป็นกระแสดราม่าหลายๆคนน่าจะเห็นกันไปเมื่อไม่กี่วันก่อนที่ผ่านมานี้เองนะครับเว็บไซต์ IGN ที่เป็นเว็บที่เกี่ยวข้องกับพวกสื่อบันเทิงครับได้ให้คะแนนเรื่องดาบพิฆาตอสูรภาคการสั่งสอนเสาหลักน้อยมากจนเกิดดราม่าเลยครับให้น้อยขนาดไหนให้คะแนนอยู่ที่ 3 เท่านั้นเองเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยต้องพูดความรู้สึกส่วนตัวผมก่อนสำหรับเรื่องการให้คะแนนเนี่ยมันเหมือนเป็นเรื่องความชอบครับการที่คุณทำข้าวออกมาจานหนึ่งไม่ใช่ว่า100คนจะชอบเหมือนกันเพราะงั้นการให้คะแนนที่ดูน้อยเกินไปนี้สำหรับผมเนี่ยถามว่าเขาต้องการหาแสงหรือต้องการสวนกระแสเพื่อเอา engagement หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้แต่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเขาไม่ชอบจริงๆเขาก็สามารถให้แบบนั้นได้และการที่เขาอธิบายเหตุผลมาผมว่ามันก็ไม่น่าเกลียดเลยคือเหมือนกับว่าเขาเนี่ยดูภาค1ภาค2ภาค3มานานมันมีฉากแอคชั่นหมดเลยทุกคนนึกภาพออกปะแต่พอมันมาเป็นภาคการสั่งสอนเสาหลักอะฉากแอคชั่นมันอยู่ในช่วงตอนสุดท้ายเลยนะครับซึ่งนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่เขารู้สึกว่าในภาคนี้เนี่ยมันดูไม่ค่อยสนุกถ้าไปเปรียบเทียบกับภาค1ภาค2ภาค3ซึ่งถ้าถามว่ามันจริงไหมมันก็คงจะจริงถูกไหมครับถ้าใครต้องการดูแค่ฉากแอคชั่นแต่อย่างตัวผมเนี่ยผมก็ให้อยู่ราวประมาณ 7-8 สาเหตุก็เพราะว่าผมมาอ่านมังงะมาแล้วผมรู้สึกว่ามังงะมันมีเนื้อหาที่แบบขาดขาดหายไปอ่ะแล้วพอมาเจอภาคการสั่งสอนเสาหลักที่ทางสตูดิโอ UFO อ่ะเพิ่มเติมเนื้อหามาอุดรอยโหว่ในส่วนนั้นให้อ่ะผมเลยรู้สึกโอเคกับมันมากคือถ้าสมมติผมดูแค่ฉากแอคชั่นอย่างเดียวผมคงบอกได้เลยผมคงให้ไม่2ก็4อาจจะให้3เท่า IGN ด้วยซ้ำหมายถึงถ้าผมต้องการแค่ฉากแอคชั่นนะเพราะมันไม่มีอะไรที่ดูน่าดึงดูดจริงๆครับสำหรับในภาคนี้แต่ก็ตามที่บอกว่าตัวผมอ่านมังงะมาแล้วผมรู้สึกว่าอยากได้อะไรบางอย่างที่มันมาเติมเต็มในส่วนนั้นซึ่งในตัวภาคการสั่งสอนเสาหลักเวอร์ชันอนิเมะมันสามารถทำในส่วนนั้นได้อย่างดีเยี่ยมใช้คำว่าดีเยี่ยมเลยครับคือมันดีมากจริงสำหรับตัวผมผมก็เลยให้คะแนนเยอะเพราะงั้นสุดท้ายแล้วเรื่องการให้คะแนนหนังเนี่ยมันอยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลจริงๆนะแฟนคลับบางคนก็ไปแบบว่าโอ้โหเขาไม่ควรได้คะแนนขนาดนี้พวกคุณกดคะแนนเกินนึกภาพตามก็แล้วกันเอาแบบหนังไทยที่แบบโดนกระแสบ่อยก็แล้วกันอย่างเรื่องหอแต๋วแตกก็ได้บางคนก็บอกตลกฝืดบางคนก็บอกตลกมากยกตัวอย่างเช่นมีคนคนหนึ่งเนี่ยไปดูหอแต๋วแตกแล้วเขารู้สึกสนุกมากเลยเขารีวิวให้คะแนน10เต็ม10ทั้งที่เขาเนี่ยไม่ได้รับเงินรีวิวด้วยนะแต่บางทีพอคุณไปเห็นนะคุณก็รู้สึกว่าคุณไปดูแล้วมันไม่สนุกขนาดนั้นอะมึงรับเงินมาปะเนี่ยทำไมมึงต้องให้คะแนนขนาดนั้นเลยเนี่ยทุกคนเข้าใจพอยหรือยังครับเพราะงั้นความสนุกของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันดังนั้นการให้คะแนนเองก็เช่นเดียวกันครับแต่ติดแค่ว่า IGN เนี่ยมันดันเป็นเว็บสากลครับแบบเว็บสาธารณะเว็บไซต์ใหญ่อะพอให้คะแนนมาแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้เหล่าแฟนคลับบางคนมีกระแสตีกลับอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็เรื่องต่อมานะครับนั่นคือเรื่องที่ตัวมุซันเนี่ยโดนด่าผมบอกเลยว่าหลังจากจบภาคการสั่งสอนเสาหลักเนี่ยมุซันได้โดนด่าเยอะมากเลยครับเริ่มรู้สึกสงสารไปแล้วคือภายในเรื่องโดนทันจิโร่ด่าคนเดียวเนี่ยก็หัวร้อนแล้วนะพอในชีวิตจริงยังโดนแฟนคลับหลายๆคนด่าอีกคือส่วนใหญ่ที่ด่ามุซันก็คือเหมือนมุซันโง่ครับอวดดีคือตั้งแต่ปล่อยให้ทามโยะรอดแล้วหรือไหนจะเปลี่ยนคนที่อาซากุสะให้กลายเป็นอสูรสุดท้ายบนอสูรโลหิตอันนั้นเนี่ยก็กลายมาเป็นสิ่งที่ตึงมึงไว้แล้วมึงก็ต้องกลืนกินยาจากทามโยะไปอีกหรืออย่างการที่ตัวมุซันเนี่ยมันไม่มีมารยาทครับคือถ้าสมมติมันมีมารยาทและเดินเข้าไปถามคนจากตระกูลคามาโดะดีๆแบบว่าขอโทษนะครับผมชื่อมุซันเคยเห็นดอกฮิกามานะสีน้ำเงินบ้างไหมครับนี่ไม่ดีมันพูดแค่นี้เนี่ยมันอาจจะได้ข้อมูลจากแม่ของทันจิโร่แล้วก็ได้นะเพราะว่าแม่ทันจิโร่เนี่ยเคยเห็นดอกฮิกามานะสีน้ำเงินมาแล้วนะครับนั่นก็เลยทำให้แฟนคลับดาบพิฆาตอสูรส่วนใหญ่ด่ามุซันว่ามันเป็นตัวร้ายที่ดูฉลาดนะแต่มักจะโง่ในเรื่องที่ไม่สมควรจะโง่อะไรประมาณนั้นครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรที่เกิดขึ้น หลังจากที่ตัวดาบพิฆาตอสูรภาคการสั่งสอนเสาหลักได้จบลงไปนะครับเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าสกิจกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจนี่